จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณสูตรนะคะ เรามาพบกันนะคะสำหรับงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศหกสาม นะคะท่านผู้ชม เรามาทักทายกันหน่อยนะคะหลังหวยออกนะคะ หวยหวยรัฐบาลนะคะสำหรับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมได้ออกมาแล้วนะคะสำหรับผลรางวัลนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาทักทายกันหน่อยนะคะ แล้วเดินหน้าต่อนะคะสำหรับสูตรคำนวณที่เข้า จ้ะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมมันเป็นเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะส่วนผลลัพธ์ในอนาคตก็ไม่มีใครทราบได้ว่าจะออกตัวเลขอะไรนะคะ มีบางสูตรก็เข้าบางสูตรก็ผิดนะคะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผิดหรือถูกก็ไม่ว่ากันทางเราก็หวังว่าทุกท่านจะโชคดีนะคะแต่ว่า ถ้าดวงของเรายังไม่ถึงก็ไม่ถูกเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณแล้วก็เป็นเพียงแนวทางการคำนวณเท่านั้นผลลัพธ์ในอนาคตก็ไม่มีใครทราบได้ว่าจะออกตัวเลขอะไรนะคะก็แล้วแต่ดวงของท่านด้วยนะคะท่านผู้ชมแต่สำหรับการคำนวณของเรานะคะ ก็จะเลือกสูตรใดที่เข้านะคะจะเอามาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อสำหรับงวดถัดมานะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านนะคะโปรดมีความเข้าใจกันและกันนะคะ อย่างเช่นสำหรับงวดนี้นะคะสูตรบางสูตรก็เข้าสูตรบางสูตรก็ไม่เข้านะคะ แต่สูตรคำนวณไหนที่เข้าทางเราจะเอามาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อสำหรับงวดหน้านี้คืองวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะคะ ขอแจ้งท่านผู้ชมได้รับทราบว่าสูตรดับของเรานะคะท่านผู้ชมดับของเรานะคะทั้งสองสูตรดับบนและดับล่างนะคะ ไม่เคยทำการคำนวณเลยแต่สำหรับงวดนี้นะคะสูตรการคำนวณดับของเรานะคะทั้งสองสูตรนะคะเข้ามาเต็มนะคะสำหรับ ทางบนและล่างนะคะทางบนเราดับได้สองมาสองห้าแปด ข้างล่างเราดับสาม กลับมาแปดสามนะคะท่านผู้ชมทางเราไม่เคยทำการคำนวณดับเลยแต่ว่า ตอนนี้ทำการคำนวณตัวเลขดับครั้งแรก กลับเข้าตัวเลขดับเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณดับของเรานะคะ ก็ถือว่า ถูกก็ไม่ถูกนะคะผิดก็ไม่ผิดนะคะแต่ ต้องทำยังไงนะคะท่านผู้ชม เราจะทำการคำนวณต่อหรือไม่สำหรับสูตรคำนวณดับของเรานะคะ ต้องคิดดูก่อนนะคะ อย่างเช่นกับสองตัวล่างนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวของเรานะคะ ยังเข้าเต็มเลยนะคะท่านผู้ชม อยู่ไหนเอ่ย นี่นะคะสำหรับชุดสองตัวล่างของเรานะคะดับตัวเลขสามของเรานะคะเข้ามาเต็มนะคะ ให้ท่านผู้ชมไปสามแปดออกแปดสามนะคะสำหรับตัวเลขดับของเรานะคะอาจจะมาหรือไม่มาก็ไม่รู้แต่มาจริงๆเลยนะคะงวดนี้แปดสามนะคะท่านผู้ชม แต่สำหรับชุดสองตัวล่างนี้ทางเราจะทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะชุดสองตัวล่างนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณสูตรเดินล่างนะคะ เดินล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะสำหรับงวดวันที่สิบหกนะคะ ขอทำการคำนวณต่อเลยนะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดวันที่สิบหกนะคะสิบหกกรกฎาคมพศหกสามนี้นะคะ ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะท่านผู้ชมสำหรับรางวัลที่หนึ่งนะคะออก สามสี่ เจ็ดสอง ห้าแปดนะคะ รางวัลที่หนึ่งนะคะสำหรับงวดวันที่หนึ่งนี้ออกสามสี่เจ็ดสองห้าแปดนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกแปดสาม รางวัลเลขหน้าสามตัวนะคะออกสามหกสอง และ ศูนย์เก้าห้า รางวัลเลขท้ายสามตัวนะคะออก สามศูนย์เจ็ด และ ศูนย์เก้าสี่นะคะท่านผู้ชม ได้ออกมาแล้วสำหรับรางวัลนะคะ มีท่านผู้ใดที่ถูกรางวัลในงวดนี้บ้างนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ทางเรานะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีทุกท่านนะคะแต่ว่าดวงของท่านบางท่านก็ไม่ถูกนะคะไม่รู้จะทำยังไงนะคะท่านผู้ชมต้องสู้อีกต่อไปนะคะ การคำนวณสูตรของเราก็ขอแนะนำท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ สำหรับเดินล่างในสูตรคำนวณนี้นะคะเอาหลักแสน บวกหลักหมื่นนะคะบวกหลักหน่วยบนบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชม บวกกับสองบวกกับสองนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ เรามาทำการคำนวณด้วยกันต่อนะคะสำหรับเดินล่างนะคะ หลักแสนนะคะเลขสาม สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกแปดนะคะสิบห้า สิบห้าบวกสาม สิบห้าบวกสามนะคะสิบแปด สิบแปดได้เลขเด่นแปดนะคะ แปดบวกสองนะคะได้สิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกสองนะคะได้สองสำหรับผลออกนะคะเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะท่านผู้ชม ในการคำนวณเดินล่างในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะเลขแปดเลขศูนย์และเลขสองนะคะท่านผู้ชม สำหรับงวดที่แล้วออกแปดสามนะคะ เรามารอลุ้นด้วยกันต่อนะคะสำหรับงวดถัดมาคืองวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนี้นะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ